สวัสดีครับท่านผู้ชมจะขายอะไรดีในตลาดนัดวันนี้โค้ชหาญมี ห้า อาชีพมาแนะนำกันนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือการขายของทอดครับ อ่าขายของทอด ขายอะไรดีของทอดมีอะไรมั่ง มีทุเรียน มีกล้วยทอด มีแมลงทอด อ่าเป็นหลักๆเลยฮะลอง search ดูใน Google นะฮะแล้วจะรู้ว่าขายของทอดแล้วชอบแนวไหนก็ไปศึกษาแนวนั้นนะฮะ อย่างที่สองก็คือ ข้าวเหนียวไก่ทอดครับ อ่า แล้วก็ข้าวเหนียวไก่ทอดนี่ขาดไม่ได้เลยทุกๆตลาดนัดผมเดินบ่อยก็จะเจอข้าวเหนียวไก่ทอดขายดีมากครับ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นนะชิ้นละห้าบาทนะฮะลงทุนน้อยมากนะครับ อย่างที่สามก็คือการขายข้าวไข่เจียว อ่า ข้าวไข่เจียวนี้ ทุกวันนี้ไข่ไก่ก็ตกแผงละร้อยร้อยสามสิบบาทนะฮะ ข้าวไข่เจียวก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่ต้นทุนน้อยนะฮะอยากการขายข้าวไข่เจียวก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ อย่างที่สี่ก็เป็นการขายขนมไทยครับ ขนมไทยนี้เราสามารถศึกษาจาก YouTube ทำเอง แล้วก็สามารถไปรับจากเจ้าอื่นมาขาย อันนี้ก็ ง่ายเช่นเดียวกันครับ ลงทุนไม่เยอะ อย่างสุดท้ายก็คือน้ำครับ ขายน้ำ อย่างเช่นน้ำปั่น น้ำชาไข่มุก หรือว่าจะเป็นน้ำ สมุนไพรเออน้ำ น้ำผลไม้อย่างเงี้ยเป็นหลักนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่กดเข้ามาดูถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาด การแนะนำ การขายของในตลาดนัดหรือขายของออนไลน์ในต่อไปก็กดติดตามไว้นะครับ วันนี้โค้ชหาญขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ